สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Behind the Field ค่ะ
Behind the Field
ซึ่งวันนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนอีกเช่นเดิมนะคะราบิกาอูบีมค่ะ
ใช่ค่ะ รับบินเมเดค่ะ
และวันนี้เราก็ยังอยู่กับพี่เก่งสุรชาติของเราอยู่นะค
ใช่แล้ ว
ครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะพี่เก
ครับสวัสดีครั่บ
สวัสดีค่ะพี่เก่ง
ง
สองรอบแล้วครับสวัสดีสองรอบ
<laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ
สวัสดีสองรอบ
ค่ะ
ว่า part นี้นะคะเราจะมาเจาะคำถามนะคะแบบลึกๆเรื่องส่วนตัวของพี่เก่งเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะพี่เก่งพร้อมไหมคะเพราะว่ารอบนี้จริงจังนะ
พร้อมครับ ได้ครับ
เครียดนะ พี่เก่งทำ
เครียดเลย
ไม่เครียด
หน้าเครียด
เหรอ
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด
นิดนึง <laughs> ถ้าพี่เก่งพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกับคำถามกันเลยนะคะ พี่เก่งพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
ค่ะ อยากจะให้พี่เก่งนะคะเล่าประวัติคร่าวๆหน่อยในการเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยว่าเริ่มตอนไหนยังไงแล้วก็เล่นให้กับทีมไหนเป็นทีมแรกคะ
คร่าวๆนะ
ใช่ค่ะคร่าวๆเอานิด
ค่ะ
ตั้งแต่ป .1 เลยไหม
เดียวค่ะ โอ้โห อันนั้นยาวเลย
เริ่มเล่น ในกรุงเทพก็จากปทุมคงคาครับแล้วก็มาเริ่มเล่นให้ปตทก่อนนะตอนแรกปตทเพราะว่ามันใกล้โรงเรียน
อืม
แถวคลองเตยครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาศัยว่าไปลองคัดตัวดูเพราะว่ามีเบี้ยเลี้ยง
อ๋อ
ครับก็ลองดูเผื่อแบบแบ่งเบาภาระทางบ้านได้ก็เลยไปคัดตัวแล้วก็ติดแต่ตอนนั้นยังเป็นบอลถ้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
พระราชทานถ้วยขอก็ไป ไม่ใช่ไปขอเล่นนะครับไปขอคัดแล้วก็ติดได้เล่นอยู่พักหนึ่งเหมือนเราหาประสบการณ์
ค่ะ อ่า
แล้วก็จากนั้นก็มาสโมสรตำรวจที่เคยอยู่มายาว
อืม
ค่ะ
ๆเกือบ10 ปีแล้วก็ จนมาถึงตอนนี้อยู่ BG เราครับผม
บีจียาวเลยนะคะ
อืม
คร่าวๆคร่าวๆครับ
แล้วนักฟุตบอลเนี่ยเขาต้องมีไอดอลในดวงใจใช่ไหมคะแฟนคลับอยากรู้แน่นอนว่าแบบพี่เก่งเนี่ยมีไอดอลเป็นใครในดวงใจคือสามารถตอบได้เลยทั้งคนไทยแล้วก็แบบฝรั่งนะคะตอบได้เลย
ก็ถ้าต่างชาติก็จะเป็นอองลีครับเพราะว่าเราดู
ที่เลือกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันคนละเทปไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวได้
ได้ใช่ไหม โยงกันได้ใช่ไหม
ได้
เออ
ได้
เออได้ได้อองลีครับอองลีอองลีเพราะว่าเราดูตั้งแต่ดูเริ่มดูบอลตั้งแต่เด็กดูอองลี ส่วนบอลไทยที่ดูคู่กันมาก็จะเป็นไม่ได้ชอบใครเป็นแบบเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับแต่เราชอบแบบ
ค่ะ
dream team อะ dream team ชุดโค้ชเราก็อยู่นะ
อืม ค่ะ
อืม
จะมี พี่โอ่งพี่วังพี่แบนอะไรประมาณเนี้ยครับเป็นชุด dream team มากกว่าถ้าเกิดว่าเป็นในประเทศไทยครับผม
อืมโอเคแล้วทีมที่พี่เก่งเชียร์อยู่อะค่ะที่แบบเป็นในดวงใจเลยอะพี่เก่งเชียร์ทีมอะไรอยู่
อืม
ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะเป็นอาร์เซนอลครับ
อืม
ตอนแรกเชียร์ลิเวอร์พูลครับเชียร์ลิเวอร์พูลแต่ว่าพอชอบอองลีก็มาเชียร์อาร์เซนอลครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ส่วนไทยก็ ถ้าไม่นับทีมที่ตัวเองอยู่ผมไม่ค่อยได้ดูครับ
อืม
คือเข้ามาในกรุงเทพก็มาเล่นเลยไม่ได้ชอบทีมไหนเป็นส่วนตัวครับ
อืม
ค่ะ ก็อยากให้พี่เก่งเล่านิดนึงนะคะว่าเรื่องราวที่คิดว่าแบบมีความสุขมากที่สุดในชีวิตคืออะไร
มีความสุขมากที่สุดเหรอครับ
แบบ ใช่นึกถึงเรื่องนี้แล้วแบบ
ทำไมพี่เก่งดูคิดอะ
happy เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็หลายอย่างครับหลายอย่างหลายอย่างความสุขที่เรามีในชีวิตก็ ประสบความสำเร็จ
อืม
ในสิ่งที่เราอยากจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือ
ค่ะ
รับราชการตำรวจ
อืม
ก็ทำ จน ได้เป็นนายตำรวจ
อืม
อืม
เป็นปุ๊บก็ลาออกเลยพ่อแม่
ภูมิใจแล้ว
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 ดีไหมดีมาก แล้วก็สามารถติดทีมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่แม่พ่อหวังก็อยากเห็นอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
รับราชการติดทีมชาติแล้วก็ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้เป็นสิ่งที่เรา
อือหือ ภูมิใจ
ภูมิใจมีความสุขที่สุดแล้วครับ
ค่ะโอเค
แล้วสิ่งที่พี่เก่งคิดว่าเศร้าที่สุดในชีวิตเลยอะคะมีเรื่องอะไรบ้าง
คือมัน ชีวิตผมมันไม่ที่สุดครับมันไม่มีอะไรเศร้าแบบที่สุดหรอกครับแต่ว่าบางช่วงเวลามากกว่าก็ช่วงที่บอลเราตกชั้นมากกว่ามั้งผม
อ๋อ
เศร้าด้วยค่ะเศร้าด้วย
มันแบบเป็นอะไรที่แบบว่า น่าเบื่อมากช่วงเวลานั้น
อือหือ
ครับ นั่นแหละครับ
ค่ะ อยากจะถามว่ากองหลังชาวไทยคนไหนที่พี่เก่งเคยดวลมาแล้วรู้สึกว่าเขาเก่งมากเราผ่านเขาไปได้ยากมากเลยคือใครคะ
ต้องบอกว่าไม่ได้ผ่านเลยดีกว่าครับ ผ่านไม่ได้เลยดีกว่าก็น่าจะเป็น ชุดนั้นน่าจะเป็น น้าอ่ำเรา กับ
อืม
พี่โรจน์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ ก็ยังพอทันก็คือถ้าแหงหน้ามาเจอก็คือไม่ผ่านแล้วเราก็ไปทางอื่นดีกว่า <laughs> ครับผม ไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง
ค่ะ
ลดการปะทะ
ครับไม่เสี่ยงครับไม่เสี่ยง
แล้วถ้าเป็นต่างชาติที่เคยดวลนะคะ
ต่างชาติก็ โหแต่ละคนแต่ละทีมก็ เกือบทุกทีมอะครับเพราะว่าเขามีความแข็งแกร่งของเขาอยู่แล้วอะไรมาต่างชาติแต่ละคนครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
ที่เจอ ในลีกครับ
อืม
อันนี้เป็นคำถาม basic เลยนะคะ
อืม
อาหารที่ชอบอะไรคะ
ส้มตำมั้งครับส้มตำไก่ย่าง
โอ้โห น้ำลายไหลเลย
ปูปลาร้าด้วยป่ะคะ
ครับ
อ่าโอเค
โอ้โห
แล้วก็สถานที่ที่ชอบในเมืองไทยอะคะชอบอะไรชอบที่ไหนเพราะอะไร
ในเมืองไทย ก็น่าจะเป็นที่ไหนก็ได้ครับที่แบบว่าโซนแบบภูเขาหน่อยแต่ที่ไปบ่อยๆกับเพื่อนกับกลุ่มก็น่าจะเป็นแถบเหนือแถบ
อ
แม่ฮ่องสือนแถบตากอะไรประมาณนี้ครับ
ม เพราะในเฟซพี่เก่งก็มีแต่ภูเขามีแต่ป่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ พี่เก่งคิดว่าใครเนี่ยเป็นตัวป่วนประจำทีม BGPU ของเราคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ค่ะ
ตอนนี้ให้ไอโป้ครับ
<laughs>
ไอโป้เพราะว่ามันป่วนทุกที่ทุกเวลาเลยครับ
โอ้
ป่วนยังไงบ้างอะพี่เก่ง
คือมันตัวใหญ่ไงตัวใหญ่แล้วเราก็คือ
อ่า
ชอบแกล้งคนอื่น
ไม่ปะทะแน่นอน บางทีมันก็มาอุ้มมั่งมากอดมั่งแล้วมันตัวใหญ่เราแบบโหแทบแย่เลยนะบางทีหายใจไม่ออก คือถ้าเจอก็จะระวังไอ้นี่ไว้ก่อนเลยไอโป้นี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วคนที่คิดว่าอารมณ์ดีที่สุดในแก๊งเลย ในกลุ่มเลยคือใครคะ
ใน กลุ่มในทีมก็ พี่เบนซ์ไอโป้ ก็ ประมาณนี้ครับเพราะว่า
อืม
อืม
มาทีไรก็อารมณ์ยิ้มแย้ม
คนชื่อโป้ใช่ป่ะคะต้องขึ้นรูปเลยนะคะ
ได้ครับ
แล้วพี่เก่งคิดว่าใครเนี่ยในทีมที่แบบดูสุขุมนิ่งๆแล้วก็ดูเครียดๆดูแบบไม่เล่นอะ
ไม่เล่น
ที่สุดในทีมคะ
ก็ น่าจะเป็น นิวกับตังมั้งครับเขาจะขึมๆหน่อย
นิ่งๆใช่ไหม
บอยด้วยบอยมันก็นิ่งของมัน
อ๋อ
ครับ
แล้วแมทที่อยู่ในความทรงจำของชีวิตเลยอะค่ะ คือแมทไหนเอ่ย
คือ แมตช์ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแมทไหนก็ได้
แมตช์ ที่มีโอกาสได้ลงเล่นทีมชาติแบบเป็นทางการมั้งครับที่เจอกับซาอุ ที่เราได้เปลี่ยนลงไปช่วงสั้นๆที่
อืม
แล้วมันเป็นอะไรที่เราตัดสินใจแบบผิดพลาดอ่ะ
อืม
เราควรที่จะยิงเลยอ่ะแล้วเราจับบอลลงแล้วเราก็
อืม
เหมือนจังหวะมันจะเปลี่ยนไปแล้วแล้วเราก็ทำผิดพลาดอะไรประมาณนี้ มันก็ยังทำให้เราจดจำอยู่ทุกวันนี้ครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าถ้าสมมติว่าพี่เก่งไม่ได้เป็นนักฟุตบอลเนี่ยอยากจะทำอาชีพอะไร เพราะอะไรคะ เรื่องเงินใฝ่ฝัน
น่าจะขายปลาหมึกที่ถนนข้าวสารมั้ง
อันนี้ได้
ก็เคยไปมาแล้วมันดูคึกคืนนี่อ่ะ <laughs> ไม่ก็อาจจะเป็น ถ้าไม่ตำรวจก็เป็นโจรไปเลยครับน่าจะประมาณนี้ฮะเพราะดูทรงตัวเองแล้วก็น่าจะทรงนี้
หนูคิดว่าน่าจะโจรเพราะตำรวจเคยเป็นมาแล้ว
ใช่ลาออกมาแล้ว
แล้วสนามฟุตบอลที่แบบชอบที่สุดที่เคยไปเล่นมาชอบที่ไหนแล้วก็เพราะอะไรคะ
ชอบที่เนี่ยครับ
โอ้โหอยู่เป็นม
เพราะว่าเขาท่าดีเขาท่าดี
อยู่เป็นมา
สน
าก
ก
ามสวยสนามสวย <laughs> ครับสนามเราเนี่ยครับเพราะว่าดูแลดีแล้วก็ดูจาก
ใช่สวยเนาะ
ใช่ครับสวยมากสวยมาก
สวยมากค่ะสวยที่สุดเลยค่ะ
ถ่ายเลยครับถ่ายดูสนามเลยครับ
มีตัวเลขที่ชอบบ้างไหมคะตัวเลขมงคลอย่างเงี้ยเลขมงคลเพราะอะไรถึงชอบเลขนี้
ก็มีครับมี ก็จะมี12แต่บางคนก็ไม่ชอบนะโหลนะเบอร์โหลเบอร์โหล12
อือหือ
12เบอร์8เบอร์9อะไรประมาณนี้14 14อองลี
อืม
ชอบเลขอะไรที่สุดคะ
ก็จะชอบ เบอร์9ครับเบอร์9
เพราะอะไร
ก็ ชอบอ่ะมัน
มันเลขดีเลขมงคลใช่ไหม
จะบอกว่ามันสวยมันก็ยังไงไม่รู้มันก็เลข9 ใช่ไหมมันคือเราใส่มาตั้งแต่
อืม
เริ่มเล่นฟุตบอลที่มัน ช่วงหนึ่งที่มัน แล้วมันก็ดีกับเราอะไรประมาณนี้
คือเป็นเลขเฮงๆว่างานเลข
เลขเฮง
เลข
นี้หนูก็
เลขเฮง
มงคลเลขมงคล
ชอบหนูก็ชอบเหมือนกัน
เลขเฮงเลขเฮง
ใช่
ถ้าพี่เก่งย้อนเวลากลับไปได้ในอดีตนะคะอยากจะพูดอะไรกับตัวเอง1 นาทีบ้าง
สั้นๆเลยครับบอก ทำไมมึงไม่ตั้งใจเรียนวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คำนี้หลายๆคนคงอยากพูด
ใช่ เหมือนจึกนะเออ
ไม่ใช่ก็จะมีแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่น่าจะบู๊ขนาดนี้อะไรประมาณนี้คือหลายอย่างในชีวิตมันครอบคลุมไปว่าเฮ้ย
อื ม
บางอย่างไม่ต้องทำอะไรประมาณนี้คือเราผิดพลาดมามันก็มีอะไรประมาณนี้ไอ้ที่มัน
ค่ะ
ไม่น่าทำครับ
ค่ะ ไม่ว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดแบบพี่เก่งเนาะเหมือนกับตอนวัยรุ่นเนี่ยเรารู้สึกเลือดร้อนมากรู้สึกแบบ
ใช่อย่างเช่นเราสองคน
ประมาณนั้นครับ
ต้องลุยต้องปะทะยอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะ calm down ค่ะ
ใช่
ถ้าคิดทันก็ใจเย็นๆไว้ก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับ Exclusive มากๆนะคะสำหรับคำถามที่ถามพี่เก่งนะคะบอกเลยว่าพี่เก่งอาจจะไม่เคยไปบอกที่ไหนมาก่อน
ใช่ ถูกต้อง
มาบอกที่รายการนี้เป็นที่แรกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนจะลากันไปนะคะเราอยากจะให้พี่เก่งเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนๆ BGPU ของเราหน่อยค่ะ
ครับก็ตอนนี้ ทางทีมเราก็เต็มที่กัน จนทำให้เห็นว่า เราอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมกับเราแล้ว แต่ว่างานมันยังไม่จบ เราต้องทำต่อ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือ เราก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาติดตามเราต่อเนื่องตลอดไปจนประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับผมก็อยากจะให้ติดตามพวกเราแล้วก็ตามเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับ
สุดยอดมากก็ปรบมือเลยนะคะ
สุดยอดมาก ใช่แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เก่งมากๆนะคะที่แบบว่าให้เราเจาะลึกนะคะแบบ Exclusive มากๆเลยทีเดียวบอกเลยสนุกมากสำหรับ EP นี้นะคะและนี่ก็คือพี่เกศสุรชาติสารีพิมพ์ค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คราวหน้านะคะติดตามดูนะคะว่าเราจะไปซอกแซกเจาะลึกเบื้องหลังที่ไหนนะคะกับรายการ Behind the Field วันนี้พวกเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
Behind the Field บ๊ายบายค่ะ
สิทธิพิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ Behind the Field เพียงใช้โค้ดส่วนลดนี้ รับส่วนลดทันที 80 บาท เมื่อซื้อสินค้าโกหมึกครบ 300 บาทขึ้นไป ที่ TIF Shop Official ในแอปพลิเคชัน Shopee อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะ ขอขอบคุณ บัตรกดเงินสดยูเม Plus สมัครวันนี้ได้โปรกดเงินสด 0%นาน 30 วันไปเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัคร เข้าไปดูได้ที่ www.umeplus.com.